อบขนุนอบกรอบพันธุ์ทวายมาเลนะครับ ตัวนี้ผมเลือกระดับความหวานที่ปกตินะผม ซองเขาก็จะเขียนว่าตัวมีสุกสโตครับตัวนี้ อร่อยครับอร่อย นี่ ตัวนี้ขนาด150 กรัม ผมจะกินให้ดู แผ่นของเขาก็จะเป็นสีเหลืองทอง นะ จะเป็นสีเหลืองทองอาราม ไม่เหนียวไม่หนึบ การันตีได้ไม่เหนียวไม่หนึบอร่อยมาก กรอบไว้ทานเล่นในขณะที่คุณง่วงหรือคุณหิวนั่นเองนะครับ อร่อยจริงๆท้าให้ลองเลยครับ เสียงนี่คือเหมือนเคี้ยวกระเบื้องเหมือนกระเบื้องแตกนะครับแต่ไม่ได้แข็งเหมือนกระเบื้องนะครับอันนี้คือกรอบ แนะนำเลยครับขนุนพันธุ์ทวายมาเล กรอบหอมมันอร่อย